สวัสดีครับ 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 สวัสดีวัยรุ่นผ้าใหม่ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ฝากกดติดตาม ช่องด้วยนะครับ มีหลายช่องทางให้ติดตามนะครับ อ่ะ วันนี้มาเจอกันเป็นพระผงนะครับ อายุยืนหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะฮะ เดี๋ยวจะพามารับชมรายละเอียดพอคร่าวๆนะครับ รายละเอียดพอคร่าวๆรายการสวยๆนะครับ น่าเก็บไว้บูชาหรือให้ญาติมิตรสหายหรือให้ลูกให้หลานอ่า สวยมากครับรายการนี้เป็นพระผงนะฮะ นี่นะครับ ไม่รู้กล้องจะโฟกัสหรือเปล่า เป็นรุ่นอายุยืนนะฮะ ดูด้านหลัง ด้านหลังมีตะกรุดหนึ่งดอกนะฮะ ตะกรุดฝังนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่อิ่มนะฮะ หลวงปู่อิ่ม เลขโค้ด run number หนึ่งเจ็ด เก้าสอง โอ้โห หนึ่งเจ็ดเก้าสอง สวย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  เป็นตะกรุดหนึ่งดอกฝังนะฮะ นี่นะครับ พระผงปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะ ประกันแท้นะครับ ประกันแท้ ตัวนี้บอกเลยว่า แถมแถมของแถมของแถม พามารับชมของแถมนะฮะ นี่นะครับ อายุยืนดูใบหน้าของหลวงปู่นะฮะ เพื่อนๆสังเกตเหมือนผมทุกคนไหมครับ สังเกตไหมฮะ สังเกตใบหน้าของหลวงปู่อิ่มนะครับ ทุกแบบทุกพิมพ์นะครับ ผมมองว่า ใบหน้าละไม้คล้ายคลึงกับหลวงพ่อทวดมากๆนะฮะ ทุกแบบทุกพิมพ์ที่แกะออกมาคล้ายกันมากนะครับ สำหรับผมนะฮะ สำหรับคล้าย สำหรับผมนี่เหมือนมากนะครับ ผมมองนะ สายตาผมมองนะ นี่นะครับ คล้ายมากนะครับ โอ้โห ดูนะ นิ้วมือติด คมๆเลยนะ เป็นพระผงอายุยืนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เกจิห้าแผ่นดินนะฮะ อายุร้อยหกปีณตอนนี้นะฮะ วัดทุ่งนาใหม่เป็นศิษย์แท้ๆ หลานแท้ๆของพ่อคล้ายวัดสวนขันนะฮะ โอ้โหนะฮะ หลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธนะครับ อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นพระผงอายุยืนนะฮะ นี่นะครับ เป็นรายการแจก ผมแจกให้ใครจะรับ ใครอยากได้ไหม ใครอยากได้ ขอค่าน้ำหน่อยก็แล้วกัน ใครอยากได้ขอค่าน้ำหน่อยก็แล้วกัน เออ นี่ประกันแท้ ประกันแท้ เอาไปเก็บให้ลูกให้หลานนะพี่นะ ไปเก็บให้ลูกให้หลานนะ ทำไมถึงบอกว่าหน้าตา ละไม้คล้ายกับพ่อทวดนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเป็นความคิดของผมเองนะครับน่าจะเป็นความคิดของผมเองนั่นแหละนะครับ อาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อติดตามรับชมรายการใหม่ๆรายการสวยๆนะครับพามารับชมนะฮะสำหรับวันนี้ไปพร้อมกับสายฝนฝนเริ่มปล่อยๆ เอ้ยฝนโปรยปลายลงมาแล้วอันนาฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะฮะ ฝากดูแลสุขภาพทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ